ข่าวทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเจ้าภาพ 2 ปีซ้อนนะครับ ว่าจ้างมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปแสดงในงานบุญงานนี้นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับทุกคนสำหรับงานบุญกฐินที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นี้นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าปีที่แล้วอุ้มอิมเองก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานเช่นเดียวกัน สนุกสนานมากๆครับทุกคนแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญไปพร้อมๆ กับครอบครัวของน้องนั่นเองนะครับ ล่าสุดทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ออกมาแจ้งเตือน FC แฟนคลับนะครับบอกว่าฝากแชร์ด้วยนะครับ งานกฐินวัดหนองคูวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ทางครอบครัวของน้องเนี่ยเป็นเจ้าภาพปีที่ 2 ครับ แล้วก็น่าจะเป็นงานแรกๆของแถวเขตนี้ด้วย พี่น้องท่านไหนที่อยากจะได้ตั๋วเข้าชมล่วงหน้านะครับ ก็สามารถจองได้เลยครับทุกคนหางบัตรมีเลขท้ายเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้รุ้นรางวัลต่างๆ ครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่ารอบที่แล้วเนาะทุกคนที่บ้านของน้องจัดเนี่ยหลายคนดวงดีดวงเฮงดวงปังไปกับเลขหางบัตรของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละนะครับ สามารถทักไปได้เลยครับทุกคนที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนั่นเองครับ จองไว้แต่เนิ่นๆครับทุกคนจะได้ไม่ตกหล่นนะครับ ขออนุญาตจองขั้นต่ำ2ใบขึ้นไป ส่งฟรีนะครับนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้หลายคนเนี่ยแห่เข้าไปกดแชร์กันแบบรัวๆแล้วก็เข้าไปสั่งจองกันแบบรัวๆนั่นเองนะครับซึ่งพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนั่นเองครับที่ได้เข้าไปจองบัตรจองตั๋วกันนั่นเอง โอ้โห ทุกคนเป็นเจ้าภาพปีที่ 2 แล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ครอบครัวเนาะต้องบอกว่าปีที่แล้วอุ้มอิมก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานบุญกับน้องเช่นเดียวกันครับทุกคนอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญมากๆครับทุกคนแล้วก็คนที่บ้านหนองคูต้อนรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสดีมากๆเลยพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนจำอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้เกือบทุกคนเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ประทับใจนะ แล้วก็ปีนี้มาดูก่อนมา plan กันก่อนครับทุกคนว่าจะเดินทางไปหรือเปล่าหรือว่าต้องไปตั้งแต่เนิ่นๆหรือเปล่า เพราะว่ารอบที่แล้วโรงแรมแถวนั้นครับทุกคนเกือบจะเต็มนะ จริงๆไม่ข่าวกระแสไปเนี่ยแทบจะไม่หาที่พักไม่ได้เลยครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นรีบจองล่วงหน้าเอาไว้ได้เลยครับทุกคนทั้งบัตร แล้วก็โรงแรมนั่นเองนะครับ ทางด้านพระอาจารย์บุญหนุนสิริคุตโตเจ้าอาวาสวัดหนองคูครับทุกคนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทางด้านแฟนเพจพระอาจารย์บุญหนุนสิริคุตโตเจ้าอาวาสวัดหนองคูนะครับ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันครับทุกคนบอกว่าขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดหนองคู วันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 นะครับ พิธีแรกเนี่ยก็จะตั้งองค์กฐินครับ แล้วก็เจริญพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินนั่นเองครับ แล้วก็พบกับวงหมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจัดปีที่ 2 แล้วครับทุกคนเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกเวลากันนิดนึงครับวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคมนะครับเวลา 10 โมงตรงนะครับทุกคน 10 นาฬิกาเนี่ยตั้งองค์กฐินณบ้านเลขที่ 199 หมู่ 4 ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับเวลา 17:30 น.ครับทุกคนพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินนะครับเวลา 21:30 น.พบกับมหรสพวงใหญ่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสอดแจ้งครับทุกคนณโรงเรียนบ้านจานหนองคูนั่นเองครับทุกคนและนี่คือข้อความนะครับที่ทางด้านวัดหนองคูเนี่ยได้ออกมาแจ้งเตือน FC แฟนคลับและตอนนี้เขาก็ได้มีการขึ้นป้ายกันใหญ่โตแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนาะเข้าไปจองบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับทุกคนแน่นอนว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหางตั๋วนะครับทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยโชคดีกันไปเยอะมากๆครับและแน่นอนว่ามิ่มข่าวกระแสเดินทางไปกลับวันนั้นโอ้โหทุกคนมันรู้สึกแบบ ไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจจริงๆครับทุกคนตั้งแต่มิ่มข่าวกระแสได้ไปเจอน้องแล้วก็ได้ไปร่วมทำบุญกับน้องในวันนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ได้ไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยก็รู้สึกว่ามันได้อะไรที่ครบมากๆทั้งได้ทำบุญได้ม่วนด้วยนะครับก็เป็นความทรงจำดีๆที่อยากจะมีอีกแล้วก็อยากให้เกิดขึ้นอีกจริงๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำบุญกับน้องใครที่ไม่สามารถเดินทางไปเนี่ยก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าเป็นบุญใหญ่ที่บ้านของน้องเนี่ยจัดมา2ปีแล้วอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นเจ้าภาพว่าจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมา2ปีแล้วนะครับโอ้โหเป็นเจ้าภาพจ้างวงของตัวเองไปเล่นที่บ้านของตัวเองสุดยอดมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนอ่ะก็ต้องบอกว่าขอส่งกำลังใจวันนี้เราเห็นทางด้านครอบครัวของน้องครับทุกคนก็ได้มีการเตรียมเนาะทุกคนที่จะทำบุญเนาะวันนี้เอางานบุญนะครับมาแจ้งเตือน FC แฟนคลับก็แล้วกันนะครับมารอดูกันครับว่า 30 ตุลาคมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องจะปรากฏตัวในชุดไหนในลุคอะไรครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งสวยมากๆนะครับสวยงามมากๆจริงๆครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะซื้อบัตรซื้อตั๋วเนาะทุกคนทักไปได้เลยที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสนะครับ
ป่าสามัคคีเพื่อการกุศล ประธานทอดโดย พ่อเอกแม่หน่อย น้องอุ๋งอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคณะ มอบให้วัดหนองคูหมู่4โรงเรียนบ้านจานหนองคูและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคูทอดถวาย ณวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 โดยมีกำหนดการวันอังคารที่ 31 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกา ตั้งกองผ้าป่า เวลา 18 นาฬิกา สมโภชกองผ้าป่า และเวลา 21 นาฬิกา พบกับหมอลำวงใหญ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงผ้าป่าสามัคคีเพื่อการกุศล ประธานทอดโดย พ่อเอกแม่หน่อย น้องอุ๋งอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคณะ มอบให้วัดหนองคูหมู่ 4 โรงเรียนบ้านจานหนองคูและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคูทอดถวายณวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 โดยมีกำหนดการวันอังคารที่ 31 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกาตั้งกองผ้าป่า เวลา 18 นาฬิกาสมโภชกองผ้าป่า และเวลา 21 นาฬิกาพบกับหมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงผ้าป่าสามัคคีเพื่อการกุศล ประธานทอดโดยพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคณะมอบให้วัดหนองคูหมู่ 4 โรงเรียนบ้านจานหนองคูและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคูทอดถวายณวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 โดยมีกำหนดการวันอังคารที่ 31 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกาตั้งกองผ้าป่า เวลา 18 นาฬิกาสมโภชกองผ้าป่า และเวลา 21 นาฬิกาพบกับหมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงผ้าป่าสามัคคีเพื่อการกุศล ประธานทอดโดยพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคณะมอบให้วัดหนองคูหมู่ 4 โรงเรียนบ้านจานหนองคูและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคูทอดถวายณวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 โดยมีกำหนดการวันอังคารที่ 31 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกาตั้งกองผ้าป่า เวลา 18 นาฬิกาสมโภชกองผ้าป่า และเวลา 21 นาฬิกาพบกับหมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงผ้าป่าสามัคคีเพื่อการกุศล ประธานทอดโดยพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคณะมอบให้วัดหนองคูหมู่ 4 โรงเรียนบ้านจานหนองคูและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองคูทอดถวายณวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรี